สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาอยู่กับแปลงที่3ก็ไม่รู้ว่า จะถ่ายอะไรให้ดู <laughs> มีท่านผู้ชมถามนะครับ <coughs> มีท่านผู้ชมถามมาหลาย หลายคลิป หลายคอมเมนต์นะครับ หลายเบอร์หลายสายนะครับ บอกว่า สรุปแล้วมันปุ๋ยเนี่ยมันใส่สูตรอะไรนะครับ ปุ๋ยมันสูตรอะไรนะครับ ใส่ปุ๋ยเนี่ยมันต้องใส่ระยะไหน ใส่สูตรไหน ใส่กี่วัน ใส่แบบไหนนะครับ บางทีผม ทำเดิมๆแต่อากาศไม่เหมือนเดิมเนี่ย สูตรปุ๋ยก็ไม่เหมือนเดิม แล้วก็ ปริมาณนะครับ ปริมาณไม่เหมือนเดิมนะ แล้วก็ระยะเวลาไม่เหมือนเดิมครับ มันจะเหลื่อมกันนิดนึง มันแล้วแต่สถานการณ์ อย่างที่ผมนำเสนอไปนะครับ ว่าแปลงเนี้ยนะ ทำไมผมทำรุ่นเนี่ยประมาณไม่ถึง 20 วันนะแล้วใส่ปุ๋ยนะครับ รอบที่2นะ0วันแล้วก็ 20 วันนะครับ เพราะว่าฝนนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ก่อนแล้วก็รีบชิงทำรุ่นก่อนไหนๆเราทำรุ่นเสร็จเราทำรุ่นเราแทกร่องทีนึงเนี่ย เราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ จริงๆเนี่ยระยะเนี้ยดีใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ประมาณ 20 กว่าวันเนี่ย แต่ผมใส่ในระยะประมาณ 16-17 วันนะครับ เพราะว่าฝนฟ้าอากาศผมถึงเลือกใส่ก่อนนะครับ แต่เราเลือกใส่ก่อนนะ เราจะใส่ยูเรียไม่ได้นะครับ ถ้าข้าวโพดเราไม่แกนนะข้าวโพดเราสมบูรณ์ดีนะตามปกตินะอาการปกติ ให้เราใส่แอมโมเนียไนเตรตก็คือ1688ก็ได้2100ก็ได้นะครับ มันจะคนละตัวกันนะตัว N นะครับ ตัวไนโตรเจนเนี่ย สารคนละตัวกันนะครับ ปุ๋ยแต่ละปุ๋ยเนี่ยแต่ละเบอร์เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ มีธาตุกำมะถันมีโน่นนี่นั่นนะครับ เราก็ต้องมาเรียนรู้ว่าธาตุอาหารอะไรให้อะไรนะครับ แล้วก็พืชเนี่ย ข้าวโพดเนี่ยนะ กินอาหารธาตุอะไรในช่วงเวลาไหนแค่นั้นเองเรามาศึกษากันนะครับใครไม่รู้ก็เข้ามาฟังหลาย ๆ คลิปนะครับ เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็แก้ปัญหาเป็นนะครับ คือข้าวโพดเนี่ย นะข้าวโพดเนี่ยนะครับ ถ้าผมใส่ยูเรียตอน10กว่าวันเนี่ยนะครับ มันได้กินแป๊บเดียวครับ มันได้กินแป๊บเดียว แล้วตอนนั้นมันไม่มีความชื้นนะครับ ถ้ายูเรียเราใส่ไม่มีความชื้นเนี่ยไม่แฉะแบบนี้นะครับ มันไม่มีประโยชน์ นะมันกิน ไนโตรเจนที่เราให้ไปเนี่ยใส่ยูเรียเข้าไปเนี่ยมันกินได้แค่ 30-50%นะครับ สมมุติว่า 10 ไร่เราใส่ 10 ลูก มันได้กินแค่ 5 ลูก ทั้งแปลงนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ายูเรียถ้าโดนฝนโดนแดดนะครับ มันจะระเหยหายไปนะครับ เราต้องใช้สารที่มัน ค่อนข้างที่จะละลายยากนิดนึงแล้วก็ค่อยๆปลดธาตุอาหารนะครับ คือ ใส่วันเดียวนะครับ2100เนี่ยใส่วันเดียวเนี่ย ไม่เขียวนะครับ3วันไม่เขียวนะ ต้องเป็น 5-6 วันนะครับ ขึ้นไป 4 วันขึ้นไปนะครับ ก็สังเกตดูเอาแต่ถ้ายูเรียเนี่ยใส่เช้ามาดูครับแดดปรับแดดเปรี้ยๆเนี่ยเย็นเขียวแล้วนะครับ เขียวดำมืดเงาวับเลยนะครับ แล้วต้นมันก็เปราะนะครับ นะมันโตเร็วผิดปกตินะมันโตเร็วผิดปกติ สมมติว่า คุณใส่ยูเรีย10 กว่าวันแล้วทำรุ่นเสร็จปุ๊บนะครับ ฝนตก อ่ะถ้าฝนตกเลยก็ดีแต่ถ้าฝนตกอีก3 วันล่ะแดดเปี้ยเลยครับอีก3 วันเนี่ยอย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมทำแล้วแดด3 วันเนี่ย ไม่มีความชื้นเลยครับ ต้นไม้ไม่ได้กินปุ๋ยหรอกนะครับ นะเราต้องมาพิจารณานะครับว่าเราจะใส่สูตรไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาไปแบบไหนนะครับ หลักๆเลยนะครับ นะ0 วันก็จะผมก็ใส่รองพื้นด้วยอินทรีย์นะครับอินทรีย์เหมือนปุ๋ยเหมือนเม็ดยูเรียนะครับ ลูกละ300เนี่ย270 300นะครับ มันจะมีส่วนผสมของหลายๆหลายๆมูลนะครับทั้งขี้งัวขี้หมูขี้ไก่อะไรเงี้ย ขี้ค้างคาวในอัตราส่วนที่พอเหมาะนะครับ นั่นคือปุ๋ยอินทรีย์ที่มันได้ธาตุอาหารหลายๆธาตุนะครับ ผมถึงไม่บอกว่าให้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยขี้ไก่มีฟอสฟอรัสเยอะครับ ปุ๋ยขี้หมูมีไนโตรเจนเยอะนะครับปุ๋ยขี้ค้างคาวนะ มีฟอสฟอรัสเยอะมีโพแทสเซียมเยอะนะครับ แต่ละธาตุนะครับไม่เหมือนกันนะแต่ละธาตุ ให้ผลตอบแทนต่อพืชเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ให้การเจริญเติบโตของพืชเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเราต้องมาดูก่อนว่าอินทรีย์อะไรก็ได้อะไรก็ได้ผิดนะครับ ไม่ใช่ นะครับ ต้องมาดูนะแล้วก็เลือกอาหารที่มันหลากหลาย นะครับประมาณนั้น มาเข้าเรื่องต่อนะ ส่วนใหญ่ผมใช้21กับอินทรีย์แล้วครับตอนนี้ คือ1688เนี่ย ผมต้องการที่ เราใส่ไนโตรเจนแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องมีอาหารหลากหลายนะครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียม คือพอเราใส่อินทรีย์นะครับปกติเนี่ยผมใส่อินทรีย์ในปริมาณที่1688 2100นะครับลูกต่อลูกเสร็จปุ๊บใส่อินทรีย์10กิโลตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็น2100 1ลูก แล้วก็ อินทรีย์อีก1ลูกนะครับ นะแล้วมันจะได้เท่ากับ3สูตรนั้นแต่เราไม่ต้องซื้อมา3สูตรนะครับ เราซื้อแค่2สูตรนะเดี๋ยวดูนะครับว่าข้าวโพดมันจะอวบมันต้นมันจะอวบไหมมันจะเขียว มันเขียวแน่นอนครับตอนนี้เขียวอยู่แล้ว แต่มันต้นมันจะอวบไหมต้นมันจะแข็งแรงไหมต้นมันจะ ทนต่อโรคทนต่อฝนไหมแล้วผมจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมบอก ทราบนะครับว่า มันเป็นผมทำมาอย่างเงี้ยผมใส่อย่างเงี้ยแล้วมันได้แบบเนี้ยนะถ้ามาชม มั่นใจได้เลยว่า ไม่โกหกนะครับ ผมต้องเห็นเหตุการณ์ก่อนแล้วค่อยจะมาบอกนะครับแต่2100 1688ปุ๋ยอินทรีย์ไม่ผิดหวังครับ อย่างน้อยต้องไร่ละเกวียนครับไร่ละ1 ตัน 500 กิโล นะครับ ทีนี้ วันใส่นะครับ0วัน25ถึง30นะครับ20วัน30วันนะครับแล้วก็ไม่เกิน50วันนะครับ45 50ไม่เกินนะครับ40วันเนี่ยผมเริ่มใส่แล้ว40 41 42เนี่ยผมเริ่มใส่เสร็จปุ๊บผมหยุดเลยนะครับ แล้วเรามีอินทรีย์ใส่แล้วข้าวโพดได้กินอยู่ตลอดจนกว่าออกดอกแล้วจนหยุดน้ำนู่นนะครับมันยังมีธาตุอาหารอยู่ข้างใน นี่คือปุ๋ยอินทรีย์นี่คือข้อดีของปุ๋ยอินทรีย์แต่ข้อเสียของปุ๋ยอินทรีย์ก็คือใส่ไปเลยต้นไม้กินไม่ได้ ต้นไม้ยังกินไม่ได้เลยนะครับ มันจะค่อยๆค่อยๆละลายค่อยๆละลายนะครับมันไม่เหมือนยูเรียหันมาเขียวตามตูดเลยใส่ข้าวอ่ะ มันไม่ใช่นะครับ เราต้องค่อยๆค่อยๆทำนะครับแล้วก็เวลาใส่ปุ๋ยระยะเวลาปุ๋ยของข้าวโพดเนี่ย40วัน45วันเนี่ยคือหยุดแล้วนะครับเราไม่ใส่เราไม่เติมธาตุอาหารแล้วเราฉีดแค่ฮอร์โมนอย่างเดียวแค่รอบเดียวก็จบ55วันเนี่ยจบเลยพอเห็นออกดอกมาไม่เอาแล้วนะครับ มันจะทำให้ข้าวโพดไม่สูงแล้วก็ฝักใหญ่นะครับให้เรา ดูแลมันป้อนข้าวป้อนน้ำให้มันอ้วนอวบตั้งแต่ทีแรก แล้วมันถึงจะโอเคนะครับ ถ้าเรา ไปที่หลังเนี่ยนะครับ อ่ะถึงไหนแล้วไม่รู้ <laughs> อ่ะลืมไปแล้วนะครับฝนจะตกแล้วเนี่ย คือข้าวโพดเนี่ยนะครับ0วันไหม ระยะเวลานะครับ0วัน20 30วัน40ถึง50วันนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าทำไมไม่เป๊ะแต่ละพันธุ์แต่ละพื้นที่แต่ละความชื้นไม่เหมือนกันนะครับแต่ละวิธีการปลูกไม่เหมือนกันนะโตเร็วไม่เท่ากันนะครับ ใส่ปริมาณปุ๋ยก็ต่างกันฉีดฮอร์โมนไหมคุณฉีดฮอร์โมนสม่ำเสมอไหมคุณฉีดทุก7วัน6วัน7วันเนี่ยคุณฉีดไหมคุณฉีดยาคุมไหมคุณทำอะไรไหมถ้าคุณไม่ฉีดยาคุม หญ้ารกข้าวโพดก็ยังไม่โตนะครับเวลาเราพ่นปุ๋ยไปมันก็ไม่ได้กินนะครับแบ่งครึ่งกับหญ้าซะงั้นนะครับนะนี่คือความจริงนะครับ ที่ผมมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ แล้วก็ เรื่องหญ้านะครับ มันพูดไม่จบอะนะครับมันพูดไม่จบข้าวโพดอะ เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตนะครับมีแต่หญ้าเก่าๆนะครับเนี่ยหญ้าต้นเก่าที่มันอยู่ หญ้าต้นใหม่มันไม่มีเกิดเลยนะครับสาเหตุที่ผมบอกว่าให้ฉีดยาคุมฉีดยาคุมเพราะอะไรทำไมถึงฉีดยาคุมทำไมไม่ปล่อยให้มันเดี๋ยวมาเก็บตอนที่หลังคือถ้าเก็บแล้วเนี่ย มันจะเก็บไม่อยู่นะครับลองมาแล้วจบเก็บมาแล้ว มันไม่อยู่นะครับอันนี้เรา คุมเลยนะครับ7วันไม่เกิน10วันนะ แล้วก็เดี๋ยวอีก30วันก็มาฉีดคุมค่าอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะประมาณนั้น นะนี่อันนี้คือปุ๋ยนะครับปุ๋ยจะใส่อีก2รอบนะครับ รองพื้นใส่ไม่เยอะครับลูกเดียวผมใส่10กี่ไร่นะ10ไร่ผมใส่แค่ลูกเดียวนะครับ แล้วแปลงนู้นก็ใส่10ไร่ใส่3ลูกเนี่ยผมลองทุกแปลงนะครับแล้วก็ดูการเจริญเติบโตของเขาอยู่ตลอดเวลาเช้าเย็นเช้าเย็นขี่รถวนไปวนมานะครับดูการเจริญเติบโตของเขาว่ามันดีไหมมัน มันต่างไหมนะครับ เวลารองพื้นเราใส่เยอะโอเคครับ ถ้าเราใส่เยอะนะใส่เยอะมากเกินไป เวลาเขาเป็นเด็กอ่อนเขากินข้าวไม่ได้เยอะหรอกครับ เราแค่พอประมาณนะครับ แล้วก็ใส่อีกทีนึงก็คือ30วันก่อน30นะครับ นะเสร็จอีกทีนึงเดี๋ยวผมก็ใส่ประมาณสัก30ไม่เกิน40วัน แล้วเดี๋ยวผมใส่อีกรอบนึงประมาณ45ถึง46วันไม่เกิน50อันนี้ผมจะใส่4รอบนะครับ แล้วก็ต้องดูข้าวโพดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใส่รอบ3เสร็จเนี่ยแล้วมันงามผมก็หยุดนะครับ แต่ถ้ามันมีบางแอ่งบางอะไรเงี้ยเราอาจจะ พรมไปอีกสักหน่อยนะมันแล้วแต่ดุลพินิจของเรานะครับ พิจารณาเอาว่า มันจะต้องใส่แบบไหนนะ แต่สูตรก็จะประมาณนี้นะครับ21บวกอินทรีย์หรือว่า16 88บวกอินทรีย์นะครับ เราอย่าเน้นตัวกลางเยอะนะครับ ตัวหลังตัวกลางไม่ต้องไปเน้นมันเน้นตัวหน้าหน่อยนะครับ ช่วงนี้นะ เราก็ต้องมามองอีกว่า เน้นตัวหน้าตัวหลังตัวอะไรยังไง มันต้องใส่แบบไหน ต้องมาดูก่อนว่าพื้นที่ของคุณทำมา มันมีอินทรีย์วัตถุมากน้อยแค่ไหนนะครับ สมมุติว่าผมทำเป็นประจำเนี่ย ผมมีฟอสฟอรัสเยอะ คุณอย่าใส่ฟอสฟอรัสเยอะ ไม่งั้นฝักมันจะออก3 4 5 6 ฝักนะครับ โพแทสเซียม ผมจุดครับ ผมได้โพแทสเซียม แน่นอน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมในแปลงนี้เยอะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยมา คุณ มาจากหญ้า คุณมาจากการโละป่าอ้อย การโละป่ามัน แน่นอนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมน้อยนะครับ คุณมันยังไม่ได้ปลูก คุณก็ต้องเพิ่มธาตุอาหารเข้าไป อย่างเช่นใส่สูตร688ทำไมผมถึงบอกว่าแต่ละคนนำเสนอแต่ละคนเนี่ย ไม่เหมือนกัน แต่ละสูตรไม่เหมือนกัน ผมถึงบอกว่าให้ถ่ายมาให้ผม แล้วก็ผมจะถามนะครับ เวลาเราไปหาหมอ หมอต้องถามก่อนว่าเราไปทำอะไรมา พื้นเพเราเป็นแบบไหนทำไมโรคเราเป็นแบบไหน ถูกไหม ไม่ใช่ว่าหมอผมปวดหัวเขาก็จ่ายยา มันไม่ใช่นะครับ ถูกไหม เราต้องหาสาเหตุให้มัน แล้วเราจะรักษาตามจุด ได้ดีนะครับ ไม่งั้นเราผมตอบตรงๆไปเนี่ย แล้วท่านผู้ชมไม่ได้ผลเนี่ย มันก็เสียนะครับ มันก็เสียคำพูด ถูกไหม อ่ะ นี่แหละ ผมถึงบอกว่า ให้แอดไลน์แล้วก็ไปส่งรูปมาให้ผมดูนะ ผมจะได้ตอบได้ โอกาสที่มันพลาดเนี่ยมันน้อยนะครับ ถ้าบอกว่าพี่มัน30วันเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ผมก็ ตอบโดยเบื้องต้นนะครับ นะ ตอบเบื้องต้น ตอบผิวๆ ผมไม่อาจว่าแบบนี้แบบนี้ได้ยังไงได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เห็นจริง ๆ เนี่ย ผมก็ ตอบไม่ได้ 100% หรอกครับ ประมาณนั้นเนาะ ฮะ ฝนก็จะตกแล้วนะครับ นี่มาอีกแล้ว หลังจากที่เราทำ รุ่นไปแล้วนะครับ16วันนะครับ วันนี้21วันผ่านมา5วันนะครับ เพิ่งตก4วันเนี่ยร้อนมากนะครับ ต้นข้าวโพดเหี่ยวเลย เหี่ยวนะครับ ผมปล่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่น้ำไปเนี่ยเรียบร้อยนะครับ โอเคเนาะ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็ ท่านผู้ชมอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจัดการให้ โอเค ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ